อืม อัด อัดยังวะเนี่ย อ้าว โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ คลิปนี้นะครับผม อ่า สำหรับการเรียกร้องนะครับผม <laughs> อ่า สำหรับการเรียกร้องนะฮะ ความชัดนะฮะ จาก สองร้อย สองร้อยสี่สิบ พี นะครับผม ผม อ่า ได้ลองอัพขึ้นมาเป็น อ่า สามร้อยหกสิบ พี ดูแล้วนะฮะ อ่า สูงสุดละ ถ้ามันลื่นนะฮะ อ่า ถ้ามันลื่นกว่านี้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็น สี่ร้อยแปดสิบ พี นะฮะ อ่า โอเค ถ้าผมคิดว่า อ่า โทรศัพท์ผมยังไหวอยู่นะครับ ผมจะทำเป็น สี่ร้อยแปดสิบ พี นะฮะ อ่ะ โอเค นะครับผม อืม นะฮะ อันนี้ก็เป็นทางไป เอ่อ หมู่บ้านนะฮะ หมู่บ้านวิลเลจเจอร์นะครับผม ซึ่งผมได้ต่อไว้นะฮะ จาก เอ่อ เหล็กนะฮะ ที่ผม เอ้ย หาได้มาทั้งหมดนะฮะ โอ้ กระตุก <laughs> กระตุกจุงเบย โอเคนะฮะ ก็เหล็กจากที่ผมหาได้มาทั้งหมดทั้งมวลนะครับผม ผมก็มาทำทางรถไฟฮะ กับการหาทองนะครับผม ทางรถไฟนี่ผม เอ่อ ไปเอามาจาก อ่า นะฮะ เอ่อ ตรงนู้นน่ะ อ่า ราง รางรถไฟนะครับผม ผมได้ไปเอามาจากตรงนู้นนะครับผม เอ่อ ไอตรงนั้นน่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ อบิดอน อเบดอนเนี่ย อเมดอนไมครับ เออ นะฮะ น่าจะประมาณนั้นแหละเนาะ ปึ๊บ อ่า โอเค เฮ้ย แต่มันก็ลื่นอยู่เนาะ โอเค สวัสดี สวัสดี โอ้ โอ้โห ลอย ลอยสูงมาก ลอยสูงมาก ลอยสูงมากนะฮะ โอ้ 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 อือหือ ก็จะคอมโบกูเลมโชว์สักหน่อยเนี่ย <laughs> โอ้ เนี่ยฮะ วันนี้ก็มีรถไฟอยู่กี่รางนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาโอเค เดี๋ยวผม ผมจะเอาไปแค่สิบตัวพอนะฮะ เดี๋ยว เอ่อ รอให้มันขยายพันธุ์กันเองเนาะ นะฮะผม อ่า เอาไปแค่สิบตัวพอนะฮะ อืม นะฮะ อ่ะ โอเค มา ใครจะเป็นผู้โชคดี โอ้ย โทษทีเพื่อน หลีกหน่อยสิ หลีกหน่อย หลีกหน่อยนะฮะ โอเค อ่า ได้หนึ่งตัวแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมว่าผมเอาประตูตรงนี้ออกเลยดีกว่านะฮะ อ้าว โอ้ ฝนตกด้วย เจ็ดเค โอ้ เพิ่มอัตราความแรงของผมแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะ ก็น่าจะลงตอนเย็นของพรุ่งนี้นะฮะ ว่าคลิปนี้อัดวันอังคารนะครับผม อ่า โอเคเนาะ อัด อัดวันอังคารนะฮะ อ่า โอเค นะฮะ แต่ว่าไปเครื่องผมมันก็ไหวอยู่นะ สามร้อย เอ้ย สามร้อยหกสิบ พี อ่ะ ความ เอ่อ ความชัดนะฮะ ผมว่าผมอัด อัด อัดแค่นี้แหละเนาะ นะฮะ โอเค Full เอช ดี สามร้อยหกสิบ พี <laughs> สูงสุดแล้วนะฮะ ก็ถ้ามันไม่สูงสุดสำหรับใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามัน ผมมีแค่ เอ่อ โทรศัพท์ผมมันไหวแค่ สามร้อยหกสิบ พี จริงๆนะครับผม เอ่อ ทำไมมันไปกองกันอยู่ตรงนั้นเลยวะ โอเคฮะ อ่า กองกันอยู่ตรงนั้นมันก็จับง่ายสิครับ อ่า เอา Minecraft นะฮะ หรือว่ารถไฟ อ่า ลงไปได้หนึ่งตัว มา สองตัวแล้วนะฮะ โอเค โอ้โอ้ เอา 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 โอ้ย กระตุก กระตุก ขอ ขออภัยด้วยนะครับผม ออกไป ออกไปสิ ออกไป อ่า ได้แล้วฮะ สามตัว นะครับผม สี่ตัวนะฮะ อ่า โอเค อืม สี่ตัวแล้วนะครับผม ขึ้น ขึ้น ขึ้นสิ อ่า ห้าตัวแล้วนะฮะ จังหวะนี้ ห้าตัวแล้วนะครับผม อ้าว หกแล้วฮะ โจโจะนะครับผม หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบนะฮะ อาจจะ สิบ ทำไมเป็นประตู อ่ะ สิบ นี่นะฮะผม อ่า โอเค ก็น่าจะวางมาประมาณนี้นะครับผม อืม อ่า โอเคครับ เอ้า ไม่อยากได้ลูกวินเนเจอร์อะ อ๋อ ขอโทษด้วยแล้วกัน อาจจะหน้าจอดำอีกแล้ว โอ้ my god หน้าจอดำนะครับผม โอ้ย นะฮะ โอเค นะฮะ เดี๋ยวเราจะขน เอ็น พี ซี ตรงนั้นก่อนกันนะครับผม กดรอไปก่อนนะฮะ โอเค เอ่อ จะนานไหมเนี่ย <laughs> จะนานไหมเนี่ยนะฮะ ก็ฟังเพลงประกอบกันเพลินๆไปแล้วกัน <sighs> โอเค มาละนะครับผม เอ่อ โอเค ไปสิ เออ ไม่มีใคร ไม่มีตัวไหน เข้าไปเลยเหรอ อ่ะ ตัวนี้ อ่ะ เข้าไป เข้าไป อ้าว ทำไมไม่เข้าอ่ะ มันไม่ยอมเข้ารถรางเลยครับผม อืม เออ ได้ลูกวิเนเจอร์อีกแล้ว ไม่อยากได้นะฮะ เอากลับมากลับมา เนี่ย ขอให้เป็นตัวใหญ่ๆนี้ได้ไหมนะฮะ แค่นั้นแหละ อ่า เออ ได้แล้วฮะ อีกหนึ่งตัว ก็เหลืออีกสามตัวนะฮะ โอเค ผมรู้สึกว่าตอนนี้จะมีซอมบี้มาทุบประตูนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาประตูออกนะฮะ อ่า โอเค ซึ่ง อ่า ฝนตกหนักมากนะฮะ ก็ตอนนี้ ขึ้นรถรางมาแล้วนายจะปลอดภัยเพื่อน เอ้า เราไม่อยากได้นายเพื่อนฝูง เอ๊ะ จับยากจังเลยนะฮะ มันดื้อมากนะฮะ โอเค ไป เข้าไป เข้าไปเพื่อน เออ อืม ทำไงกับ เอ่อ ไอตัวเล็กๆ พวกวิเนเจอร์นี่ดีครับผม อืม โอเคครับผม เอ่อ ผม ไม่รู้สิว่าจะขนไปหมดไหมเนาะ อืม ฝนก็ตกด้วย โอ้ย ความแหลกมา มาเยือนนะครับผม ความแหลกมาเยือน อืม โอเคฮะ แล้วอีกสองตัวนะครับผม ที่มันวิ่งอยู่เนี่ย อ่ะ เข้าไปสิ เออ นะฮะ อ่ะ โอเค เหลือตัวนี้ละนะฮะ เอ้า ออกมา อืม มี วิเนเจอร์อยู่ข้างนอกเยอะมากนะครับผม โอ้ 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 เอ๋นะฮะ โอเค เออ นะฮะ เออ ครบยังวะ เอ้ย นายเราไม่อยากให้นายขึ้นนะ เออ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวใหญ่สุดขึ้นนะฮะ อืม ซึ่งมันดื้อมากนะฮะ โอเค ขึ้นได้หมดแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอปิด อ่า โหมด อ่า อันนี้ก่อนละกันนะฮะ เพราะผมไม่ได้เอาเตียงนอนมาด้วยไง เออ นะฮะ โอเค อ่า ก็ตัดออกไปเลยนะฮะ อันนี้เป็นรถรางของเรานะฮะ อ่า เป็นรถรางของเรานะครับผม อืม โอเคฮะ โอเค ใครจะเป็นผู้ไปคนแรกนะฮะ เอาไปเลยนาย เราให้นายเป็น อ่า คนแรกนะฮะ โอเค ไปสิ ไปสิ อ้าว ทำไมไม่ไปอ่ะ ไปสิ เพื่อน เพื่อน โอเคครับผม ไปสิ เออ โอเคฮะ โอเค คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับผม เพราะผมจะมาทำใน ในนี้ เอ้ย มาทำให้ดูกันเห็นๆเลยฮะ ว่าผมได้ไปนอกรอบตั้งแต่ เอ่อ พวกนี้แล้วนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวผมตามไปดูนะฮะ เพราะผมได้นอกรอบทางรถไฟไปแล้วไงนะครับผม วันนี้ผมก็อยากทำให้ดูนะฮะ อ่ะ เอ้ย เตียงนอนอยู่ตรงนี้ก็มีว่ะ โอ้ยลืมนะฮะ โอเค โทษทีนะครับผม โอเค เอ้ย กลับมาทำไม What the fuck กลับมาทำไมเนี่ย Oh my god ไป โอ้ย เดี๋ยวผมขอนอนก่อนแล้วกันนะฮะ เพื่อให้ฝนมันหยุดตกนะฮะ อ่า โอเค แล้วก็เปิด monster เอ้ย What the fuck เอ้ย มาได้ไงเนี่ย โอ้ โอ้ ตายแน่เลยผม เฮ้ย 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 ใจเย็นเพื่อนฝูง โอเค เอาเรามีเรื่องต้องจัดการกับโกเลมก่อนนะเพื่อน จัดการกับโกเลมก่อนนะเพื่อน โอเค โอเคฮะ คลิปนี้แหลกมาก ผม ผมคิดว่าผมน่าจะไม่รอดนะเนี่ย ไม่เป็นไร อืม ยังไงก็รอดนะฮะ แม่เล่นซะตกใจ เล่นซะตกใจเลยนะฮะ โกเลมเกิดวิ่งมาตี โอ้โห What the fuck Oh my god โอเค นอนนะฮะ อ่า นอน น่า โอ้โห frame rate ขึ้น สุดยอดนะฮะ frame rate ขึ้น จังหวะนี้นะฮะ frame rate ขึ้นกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเค ไปไป ไปเลยเพื่อน ไป โอเค ไป ไปเลย โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราขุดเอาเอาไอ้พวกนี้ออกนะฮะ โอเค ผมใจเย็นเพื่อน อย่าเพื่อนฝูง เอ้ย อะไร อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว อย่าบอกนะว่า iron golem นั่นไง ถ้าจะเกิดรัวขนาดนี้นะ โอ้ my god นะฮะ โอเค เอ่อ อาจจะ เอ่อ ขึ้นไป ขึ้นไป โอเค ขึ้นไปครับ ผม เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ อืม รู้สึกผมจะมีเรื่องกับ เอ่อ เจ้าโกเลมอีกแล้วเนี่ย โอเค เดินเข้ามาสิ เอ้ย จะ เอ้ย ขอโทษ โทษทีเพื่อนฝูง เราไม่ได้ตั้งใจทำ อ่า เอ็น พี ซี ของนายนะเพื่อน โอเคครับผม อืม โอเค เก็บเหล็กครับ รู้สึกทำไมเกิดรัวจังเนาะ อืม โอเคฮะ อ่า ไป ไปดิ โอเคครับผม ไปแล้ว ตัวอันนี้ก็ไปดิ เอาไปดิ เฮ้ย เออ ไป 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 อ่า อันนี้ก็ไปฮะ อันนี้ไปสิ เออ เดี๋ยว รถไฟอันบ้านของเราอยู่ไหนนะ เออ เอ้ย อ้อย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ อ้าว what the มันกลับมาอะไรกันอีกวะเนี่ย นี่ฮะ ปัญหา อ่า โคตร โคตรจะ เอ่อ ยุ่งยากนะฮะ สำหรับการ เอ่อ ขนย้าย เอ้ย วินเนจเจอนะฮะ ผม ไปเพื่อน ไม่ ไม่กลับมา ไม่กลับมา โอเคครับผม ซึ่งผมจะมีเอ่อปัญหาอีกแล้ว ปัญหาโอ้ไม่โอ้ my god โอเคฮะ ไปทันครับผม อ่า ดูสิ มันขึ้นโนนนั้นไม่ไหวละ ก็ขึ้นไหวนะ โอเค ก็ไหวนะครับผม อ๋อ ผมต้องมาพร้อมกับมันด้วยครับ แบบมันไม่โหลดเลย รถไฟมันก็เด้งกลับนะครับผม อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะครับผม ไม่รู้ <laughs> ด้วยความรู้ไม่เท่าถึงการของผม อาจจะกินอาหารไปด้วยนะครับวันนี้ กินอาหารไม่ได้ด้วย โอ้โห โคตรจะเซ็งเนี่ย หยุดทำไมล่ะเพื่อนฝูงไปสิ ไปสิเพื่อน อ่า โอเค โอเคครับผม ไปสิเพื่อน เอ้ย ไม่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  อืม โอเค เอ้ย อืม กลับไป <laughs> กลับไปอีกแล้ว โอเคครับผมไม่เป็นไร นะฮะ เดี๋ยวเรา เอ่อ เอาประตูมาใส่แล้วก็ให้มันขยายพันธุ์แค่นี้ก็ได้เนาะ ก็ได้นะฮะผม น่าจะพอได้อยู่ นะฮะ โอเค อุ้ย ตก อุ้ย fuck โอ้ my god ตก โอ้ย กระตุกมากอะ อ่ะ ปิดแฟนตาซีเลยแล้วกันนะครับผม อ่ะ โอเค ไม่ต้องการภาพสวยละ โอเค ปิดไงมันก็แหลกอยู่ดีอ่ะ เออ เปิดเปิดไว้นั่นแหละเนาะ โอเคนะครับผม โอเค ดูเหมือนว่าเมื่อกี้ อืม อ่ะ What the โอเค โอเค อยู่นี้มีกี่ตัวเนาะ มีอยู่หนึ่งสองสาม โอเค ทีนี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะเนาะครับ โอเคนะครับผมก็ที่เหลือเดี๋ยวก็ค่อยปล่อยให้มาขยายพันธุ์กันเองนะครับผม อ่า โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมถ้า อ่า อืม ใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใครชอบมากๆก็กดแชร์นะครับผม อ่า โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม